สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องคาวาอิ Channel นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Line Play เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาสุ่ม gacha VIP สิบ ชิ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ เป็น อี พี เท่าไหร่นะ น่าจะ อี พี สี่ นะคะ นี่วันนี้แต่งเป็นแม่มดเนาะ คืออยากได้ของตู้แห่งความลับนะคะ มันสวยมากเลยนี่ล่ม ซึ่งเราก็ขาดแค่ชิ้นนี้อุ้ย อะไรขึ้นแล้วเนี่ย เอาไป โอเค แล้วขาดชิ้นนี้ค่ะ ไปดูกันเลย อยู่ในกาชานี้นะ กาชา วี ไอ พี อันใหม่นะคะ เพิ่งมาไม่กี่วันเอง นั่นก็คือชิ้นนี้ นี่ ก็สามครั้งไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เปิดเสียงหน่อย โอเค พร้อมแล้ว สุ่มเลย ได้ด้วยเห็นไหม <laughs> ไม่ว่าได้ของดีมาชิ้นเดียวก็ตาม แต่เราก็รักมันนะคะ นี่เอาโอเค ไปใส่กันเลย อ้าว นั่นไง ข้อมูลเต็มเลย เราไปรีไซเคิลกันหน่อย นี่ไป ไปแต่งตัวใหม่กันดีกว่า ใส่แก้มเพิ่มความมุ้งมิ้ง นี่ สวยค่ะ สวย โอเค เหมือนเจ้าหญิง หัดอยู่บนพระจันทร์หรือเปล่า ต้อนรับวันไหว้พระจันทร์ก็สุขสันต์วันไหว้พระจันทร์นะคะ นี่รับเลย ได้แล้ว ใช่ สวดยอด ต้องไปรับในกล่องข้อความใช่ไหม โอเค รับไปเลย เย้ ดีใจจุง แล้วเราก็จะใส่เลยนะ งอสวยมากค่ะ แต่ออร่าไม่ค่อย perfect อะนะ อืม เอาอันนี้ก็แล้วกันค่ะ อย่างนี้เลย สวยมากเลย เย้ อันนี้เหลือยี่สิบสองแค่ทำอะไร ไม่ถึงกาชาเนาะ อันนี้ก็กัน ที่สุ่มเมื่อ part ที่แล้วนะ อยากได้ตามากเลย ได้อะไรก็ได้ที่ไม่ซ้ำอ่ะ ขอเครื่องหนึ่งได้นะ ติดดิ <laughs> ได้คิ้วชินจังนะไม่ใช่แหละ ตลกมากเลยอะ ทำร้ายจิตใจ ดูมันทำ ตลกมาก ใส่แล้วเหมือนอะไรบางอย่าง อืม สุ่มอะไรดีนะ หรือเจ็ดแค่ละสุ่มไม่ได้แล้วสิ โอเค อืม ก็จะเห็นได้ว่าเพชรน้อยนะคะ อืม โอเค มีได้แล้วนะ มีใครติ๊กอะไรหรือยัง น่าจะยัง อุ้ย โอเค นั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe นะคะ